สวัสดีครับ มาเจอกับลุงภูผามุกดาหารอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาบำรุงต้นพืชผัก ไม้ดอกไม้ป่าดับ นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้คือเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่อย่าทิ้งนะครับ เรามีกันทุกบ้านนะครับ เราเก็บไว้ บำรุง ไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะครับ และก็มีวิธีทำง่ายๆมากนะครับท่านผู้ชม เรามาติดตามรับชมกันเลยนะครับ มีเปลือกไข่นะครับประมาณห้าสิบฟอง เราก็ตากให้แห้ง ตากแดดไว้ อย่าให้มีความชื้นนะครับ เราทำวันนี้เราจะทำการ บดขยี้แล้วก็ตำนะครับท่านผู้ชม ทำง่ายบำรุงพืชผักได้มีผงชูรสมีเกลือนะครับ เราเตรียม เปลือกไข่เรียบร้อยแห้งสนิท เราก็บี้ขยำทุบ ให้ละเอียดนะครับ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ต่อไปเราก็ตำให้ละเอียดเลย ขยำให้แตกละเอียดนะครับพอประมาณนะครับท่านผู้ชมครับ ปุ๋ยเปลือกไข่สามารถ บำรุงไม้ดอกไม้ประดับได้ ให้รสชาติของผลไม้ พืชผัก ถั่ว มะเขือให้รสชาติหวาน มะละกอก็มีรสชาติหวานนะครับ ที่ใส่ครก บดตำให้ละเอียดนะครับ ห้าสิบฟองเปลือกไข่ห้าสิบฟองนะครับท่านผู้ชม บดตำให้ละเอียด เราสามารถเก็บไว้ แล้วก็ไปโรย กันมดกันแมลงได้ เขามีประโยชน์หลายอย่างก็คือเปลือกไข่นะครับ วันนี้เรามาทำเป็นปุ๋ย ไม่ต้องซื้อหานะครับไม่ต้องทิ้ง สิ่งที่มีในครัวสามารถทำเป็นประโยชน์ได้ทั้งนั้น พอละเอียดแบบนี้แล้วก็ ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ วันนี้เราใช้ผงชูรสนะครับประมาณสอง ช้อนโต๊ะนะครับละเอียดไหมครับ ถ้าใครอยากละเอียดกว่านี้ก็ ตำไปนานกว่านี้นะครับ ใช้ผงชูรสนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเราช่วย ธาตุสารอาหารให้เพิ่มขึ้นนะครับ ใช้สองนะครับเกลือครึ่งช้อนนะครับ ช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชม เราทำได้ท่านก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องตำนะครับก็คนให้เข้ากันนะครับ นำขวดบรรจุใส่ขวดสามารถเก็บไว้ ใช้ได้นานนะครับท่านผู้ชมใครอยากทำเยอะกว่านี้ก็ใช้เยอะกว่านี้ ใส่ขวดแบบนี้เลย ตักใส่ขวด บรรจุขวด ไม่ให้อากาศเข้านะครับ ถ้าอากาศเข้าความชื้นก็จะเข้าเหมือนกัน พืชผักต้องการ ปุ๋ยที่ดีถ้าปุ๋ยดีแล้วพืชผักก็สวยงามได้ นี่คือมะเขือนะครับเราจะบำรุงด้วย ปุ๋ยเปลือกไข่ของเรานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับหนึ่งช้อนต่อหนึ่งกระถาง โรยให้ทั่วกันมดกันแมลงด้วย เกลือเขาก็เสริมอาหารไปด้วยนะครับ ถ้าเรามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์จาวปลวกรดราดอีกทีก็จะเสริม ปุ๋ยลงไปอีกนะครับ ก็จะทำให้แร่ธาตุของ ปุ๋ยเปลือกไข่มีคุณภาพสูงขึ้นไปอีก พริกก็สามารถใส่ได้ ใส่เหมือนกันนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะหรือหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ไม้ประดับเช่นเส้นบอนสีนะครับ บอนสีก็ใช้ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับนำเสนอท่านผู้ชมด้วย ปุ๋ยเปลือกไข่นะครับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ต้องการทำต้องการนำไปปฏิบัตินะครับ ดูขั้นตอนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ เราทำได้ท่านก็ทำได้นะครับสวัสดีครับ